จุดนี้เต็ม10พี่ๆเพื่อนๆให้กันเท่าไหร่ดีคะ ส่วนช่างบีให้สัก7ละกัน คุณพี่ท่านนี้สักมานานมากแล้วนะคะ ลืมความเจ็บไปแล้วว่ามันเจ็บประมาณไหน แล้ววันนี้มาสักใต้แขนซะด้วยสิ ตอนแรกพี่เขาลังเลนะคะ ว่าจะใช้ตัวช่วยดีไหมเพราะว่าจุดนี้มันก็ค่อนข้างเจ็บอยู่นะ แต่ช่างบีบอกว่าไม่ต้องใช้หรอกค่ะพี่ เพราะว่าสักฟอนต์มันไม่ค่อยเจ็บ แถมสักไม่นานอีกด้วย คุณพี่ก็เลยเอาตามใจช่างอะงานนี้ก็จะเป็นชื่อพี่เขากับดอกทานตะวันนะคะ เพราะว่าสักชื่อคนอื่นมันก็จะดูแปลกๆไงเลยสักชื่อตัวเองแล้วกัน ช่วงนี้ช่างบีทำดอกทานตะวันบ่อยมาก ไม่ต้องดูแบบแล้วเนี่ยแบบอยู่ในหัวหมดแล้ว แต่บอกได้เลยนะคะว่าเข็มลงปุ๊บพี่เขาชิลเกิน สรุปพี่เขาไม่เจ็บนะ แถมหลับใส่ช่างบีด้วยแหละ ช่างบีก็ถามนะว่าคุณพี่เจ็บไหม สรุปไม่มีเสียงตอบรับนะคะ เพราะว่าคุณพี่เขาหลับสนิทใส่หน้าไปเลยค่ะ เข้าเฝ้าพระอินทร์แล้วหนึ่ง หลับแบบยาวๆเลยค่ะ ตื่นมาอีกทีรอยสักเสร็จแล้ว ตรงจุดในส่วนดอกทานตะวันก็จะทำนานนิดนึงเพราะว่า detail ค่อนข้างเยอะสีค่อนข้างเยอะค่ะ ตรงฟอนต์นี่ทำแป๊บเดียว แต่ถึงจะทำดอกทานตะวันนานแค่ไหนคุณพี่เขาก็หลับเหมือนเดิม ไม่รู้คุณพี่เขาไปอดนอนมาจากไหนนะคะ หลับไม่เกรงใจช่างหลับไม่สนใจรอยสักเลยค่ะ ช่างบีชอบนะเจอลูกค้านิ่งๆอะทำงานง่ายมาก และยิ่งรู้ว่าลูกค้าหลับนะ ยิ่งใจฟูสุดๆ แสดงว่าช่างบีสักมือเบาลูกค้าก็เลยหลับได้ หรือว่าลูกค้าอดนอนมาแล้วง่วงไม่ไหวก็เลยนอนอะไรงี้ แต่คิดในแง่ดีไว้ก่อนว่าช่างบีมือเบา ใครอยากรู้ว่าช่างบีมือเบาไหมก็มาลองกันได้นะ เพราะเวลาโดนจะได้ไม่งง ใครอยากดูขั้นตอนการทำงานดอกทานตะวันของช่างบีก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ แบบช้าๆทำให้ดูทุกขั้นตอนเลยว่าลงสีไหนก่อนสีไหนหลัง นี่ เรามาดูชมหน้าคนหลับกันหลับตั้งแต่ต้นยันท้ายเลย ลูกค้าร้านเราที่หลับบ่อยนะคะ เพราะว่าบรรยากาศร้านก็ดีมาก แอร์ก็เย็นเตียงนอนก็สบาย หลับปุ๋ยกันเลยค่ะท่านผู้ชม ขนาดถึงขั้นตอนการกรีดขาแล้วนะ พี่เขาก็ยังหลับอยู่เลย อารมณ์แบบไปศัลยกรรมอะตื่นมาก็สวยเลย งานนี้พี่เขาถูกใจสุดๆ พี่ happy ช่างบีก็ happy ค่ะไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าเมื่อมีโอกาสนะคะ เพราะว่าพี่เขาบินมาจากเกาหลีใต้ หวังว่าปีหน้าเราจะได้เจอกันใหม่นะ สักเสร็จแล้วก็แปะฟิล์มกันน้ำเช่นเคยค่ะ งานเล็กๆช่างบีจะแปะฟิล์มกันน้ำให้นะคะ จะได้ดูแลรอยสักได้ง่ายขึ้นค่ะ ขอบคุณพี่มากเลย บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ